สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ ช่วงตรุษจีนนี้สิ่งที่เหลืออย่างหนึ่งนั่นก็คือขนมเข่งค่ะ วันนี้ทางช่องเรานะคะ ก็เอาไอเดียถึง สาม ไอเดียด้วยกันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอร่อยทั้ง สาม ไอเดียและที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามเพจเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดไอเดียใหม่ๆ เรามาดูสูตรแรกกันเลยนะคะ เราก็จะทามีดนะคะ ด้วยน้ำมันนะคะ แล้วก็เขียงด้วยน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นเราเอาขนมเข่งนะคะ ที่แช่ในตู้เย็นแล้วมาแกะนะคะ และหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเต๋าๆนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เราหั่นเต๋านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ในส่วนของกะทินะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ และตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ซึ่งคนอื่นอาจจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แต่นี่มีความรู้สึกว่าการใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็เป็นการลดน้ำหนักได้อย่างหนึ่ง เพราะเป็นคนที่ทานคลีโตด้วยนะคะ น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ ซึ่งมันจะรู้สึกว่านัวกว่าน้ำตาลปี๊บปกติมากๆเลยนะคะ เพราะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายมันจะไม่หวานแหลมนะคะ หลังจากนั้นรอให้น้ำตาลนะคะ ดอกมะพร้าวละลายหมดค่ะ และเราก็ใส่นะคะในส่วนขนมเข่งนะคะ ที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ รอเดือดสักครู่นะคะ เราก็วนๆๆไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เอามะพร้าวมาใส่นะคะ เพิ่มความนัวเข้าไปอีกนะคะ บอกเลยว่าหอมมากๆ สูตรนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า ท็อปปิ้งด้วยงาขาวนะคะ ที่เราไปคั่วเรียบร้อยแล้วจ้า จัดเสิร์ฟกันแบบนัวๆเลย บอกเลยว่ากินลืมแน่นอนค่ะ เรามาดูเมนูที่สองกันอีกค่ะ เมนูที่สองนะคะ เราก็จะหั่น เราก็จะทาน้ำมันเหมือนเดิมค่ะ ทั้งในส่วนของ อ่า เขียงและก็มีดนะคะ เราก็ตัดขนมเข่งที่แช่เย็นแล้วจ้ะ ลงเลยนะคะ ตัดในลักษณะอย่างนี้นะคะ ตัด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 ค่ะ ในลักษณะอย่างนี้เราจะได้แผ่นอย่างนี้นะคะ เราก็มา ใส่นะคะ เราเอางาขาวใส่จานไว้เลยค่ะ ใส่ไว้เลยเยอะๆเลยนะคะ จุกๆเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราเอาขนมเข่งที่ตัดไว้นะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ เอามาคลุกงาขาวเลยค่ะ คลุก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  ยิ่งคลุกเยอะยิ่งอร่อยนะ บอกเลยสูตรนี้นะคะ เท่าที่ทำมานะคะ คลุกให้เยอะที่สุดนะคะ ให้เคลือบนะคะ ในตัวขนมเข่งมากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นไปทางตั้งกระทะเทฟลอนกันค่ะ เราก็จะใช้น้ำมันลงไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเอาในส่วนของขนมเข่งกับงานะคะ เอามานาบเลยค่ะ นาบกันแบบนี้เลยจ้า พลิกกลับทั้งสอง ด้านนะคะ ให้งานั้นเหลืองนะคะ มันจะหอมขึ้นมาเลยนะคะ เรามาจัดเสิร์ฟกันแล้ว เห็นไหมคะงาจะเหลืองนะคะ แล้วก็หอมมากๆค่ะ บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ ไม่ควรพลาดที่จะจัดทำเป็นอย่างยิ่งเลยจ้า มาเลยค่ะ เมนูที่สามกันต่อเลยไม่รอช้าค่ะ เมนูที่สามนะคะ เราจะหั่นขนมเข่งในลักษณะที่แผ่นใหญ่กว่า โดยที่เราจะหั่นจากก้นออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เตรียมมันเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือใครจะใช้มันอย่างอื่นก็ได้นะคะ หั่นในลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วก็มาแปะทับกันอย่างนี้เลยจ้า หลังจากนั้นเรามาเตรียมนะคะ แป้งอเนกประสงค์กันค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ เกลือค่ะ และน้ำนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จนได้ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ห้ามมีผงแป้งเหลืออยู่เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรา เอาส่วนนะคะของขนมเข่งไปเคลือบนะคะก่อนนะคะ ที่เราเตรียมไว้กับมันฝรั่งนะคะ แล้วนำไปทอดนะคะ ลักษณะการทอดเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ไฟนะคะ ให้ร้อนก่อนแล้วทีนี้ใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางนะคะ ในการทอดนะคะ จะได้ขนมเข่งที่กรอบมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่อมน้ำมันนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคนที่เจอขนมเข่งเยอะๆ ในช่วงตรุษจีนไม่ต้องทิ้งค่ะ มีตั้งสามเมนูไอเดียค่ะ รับรองอร่อยทุกเมนูนะคะ ส่วนตัวชอบเมนูนะคะ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกมันนัวมากเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ